ลาแฟนจะจำมาหรือไม่ หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจบัดเจ้าได้นอกห้องไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว แล้วก็แฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดใจ พิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่คอบอกเคยเตือน ละเคยเตือนใจคิดถึงนางบ่เป็นกาเรื่อง ละบางเวทีจนน้ำตาไหลรินอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเคืองเคือง ละเมื่อไรฟ้าเคืองคึมพี่มาคนละเบิงหน้าจดหมายโอ้ ดูแต่พวงมาลาย เป็นคู่ใจเอโอ้ย เมื่อยอาม กุมเป็นคู่ใจโอ้ยเมื่อยอามโอ้
เอาซ่อน
กุม
เอา ผู้หมวดถามนี่กำลังเสียดังหาผมเนี่ย
จับจีซ้อนครับ
จับไปซ่อน
ครับ
เอาลำโพงเอาเป็นเสียงจีซ้อนป่ะนี่
ครับผม
เราเอาไฟอย่างมาจับไหม
เอาไฟทั้งหมดแบตทั้งเงินหมอจับนี่เลยครับ
จับได้จากโลละฮะนี่
โอ้ท่านได้เลยเจ้าพระเจ้าโลอย่างพระท่านได้อยู่หัวกะมามันล่ม
บ่ทันบ่โล มันล่มบ่ครับ
ครับมันล่มถ้ามันล่มโอเคเลยครับ
บ
มาตรฐาน่
ครับบ่ล่มนี่โอเค
โอเคมาตรฐานมันล่มซื้อหัวจะออกเลยครับนี่
หัวตะออก
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งแป๊บเดียวครับผมไปเบิ่ง
โอเคครับ รอหันรอขาเข้าลูกไทยด้วย รอบ้าลูกรอบ้า เจ็บลูกรอบ้า รอเมื่อไหร่เนี่ย ต้องรอเลยได้ ขนาดมาหาเจ็บขวามาหาตาดูก็หันละ โอ้สาวๆมากเลย ถ้าจะโดนตายมันก็ว่า มันไปไกลเลยเด้อ
เอายึดทางมาเบิ่งอ่ะ
ฮะ
ยึดทางมา ยึดทางมาเอาแย่งใส่
โอเคไป
เอาแย่งอีก
นะ
เอาแย่งลงทางอีกนิดนึงครับผม
โอเคโอเค
โอเคพอแล้วครับ
โอเคครับ ไม่เจ็บไม่กลัวป่ะเนี่ย ไม่เจ็บไม่กันครับ
อันนี้ว่าได้ว่านี่ครับอันนี้
มันนี่บ่ได้เลยทำได้เพื่อเคลื่อนคู่แล้ว
เอามือเศร้าเบิ่งกันนะครับ เอามือเศร้า
เฮ้ยมาทำไหนปานไหนนี่
โอ
มันได้หน่อยอยู่นี่มันปกติมันหลายกว่านี้
อ๋อ
โอเคโอเคปกติหลายกว่านี้
โอเคนี่บอกเครื่องเสียงอ่ะ
ครับครับเครื่องเสียงเลยครับ
เครื่องเสียงเอาขยับ
โอเคครับโอเค
มันบินมา
ครับ
ใส่เรามาจับเขาอีกบ้าง
หาสวยเดี๋ยวปูนออกไป บินออกไปทั้งหมด
โอเค มาแล้วครับผมครับ จับหลายโตได้เนี่ยเอา คุบ เอา คุบ โอ้
เอามาแล้วเดี๋ยวมันเคยเบิ่งหนากันนะ
เดี๋ยว ผู้หมวดนะ อันนี้ผู้หมวดบอกว่าตรงหน้า
ครับครับ
มาพอเขาจับแมงจีซอน
ครับ
เต็มถังเลย
เพิ่งเต็มดอกเต็มไม่อย่างนี้หน่อยกว่านี้จะขามาไทยมาหลายกว่านี้อีกเจ็บน้อยกว่านี้
ไปก็นี่ ครับผมอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
เคลื่อนหลอกจีซ้อนมา
หลอกจีซ่อนครับ
เสียงจีซ้อนมันกับบินมาเนาะ
กระบินมากครับ
แต่ว่า
หาอยากหากินไว้สลาซ้ำ
หาอยากหากิน
หาอยากหากินไม่ได้ไปเหยียบเขาเหยียบหน้าพ้นดอก
อ๋อไม่เหยียบเขา
บอกถึงนั่น อยู่ถนนกลางอยู่ทั้งถนนกลางคลอง
อยู่ทางกลางคลองเนาะ
ไม่ได้ไปชิบหายของเพิ่นดอก ไม่ได้ไปล่วงลับของเพิ่นเขตที่เพิ่นหาอยากหากิน
กลางคลองครับ
สุจริตบ่ไปหาสุจริตนั่น ก็บ่ได้ซีเรียสอีหยังจังซี่เลยเป็นคนมาตรฐานว่า เขาเอาคนมาตรฐานซะเด้อยินบ่
ครับผม
คนลงมาคนมาตรฐานแล้วเขารู้จักเบิด ไอ้เขามาคนของแท้มาตรฐานเขารู้จักเบิด
เอาไปขายหรือเอาไปกินเนี่ย
ไอ้ส่วนมากที่แจกพี่แจกน้อง
เดี๋ยวว่า
ครับเพิ่นมาแจกพี่แจกน้อง แต่ว่าความสุขจากหลังจากเลิกงานมาแล้ว
อ๋อ
คือความสุขของผม
ผู้หมวดก็จะขอมันจะซ่อนแล้วไปทอดมัน
ครับ บ่เป็นหยังครับบ่ใช่ปัญหาได้ไปเลยผมบ่คนแพงดอกสู้กันอยากกันกิน ผมคนนั้นนี่มักเลิกงานจากทางสีแล้วคือทำมาหากิน
ปกตินี่เฮ็ดซ่อมรถเนาะ
สอบรู้จะอู้สีทางศิลป์นั่นละ
สองสินบ้านทงเมือนเนาะ
ทุ่งมือนั่นละ ครับทุ่งมือซึ่ง นี่ละ
เคยซ่อมรถให้ผู้หมวดอยู่นี่
โอ้ยผมได้เฮ็ดได้เบิดแล้วครับผมไปสร้างสีแต่ว่าสร้างศิลป์ไปสร้างทอสร้างกระจก
เฮ็ดได้จักมือแล้วแม่งจะซ่อนแบบนี้เอามาจักมือแล้ว
โอ้ยหมูขึ้นมาบ่ได้มาฝนตกลม ผมก็ออกมือนี่ละ
โอ้มันนี่ก็ได้หลายอยู่เด้นี่
ว่าบ่ครับผมตะกี้นี่ก่อนผมเนี่ยคือครูนี่เต็มเลยนี่ผมยังใส่บนใส่ถุงเลย ปกติมันใส่ถุงแล้วนี่บนใส่ถุงเลยมันหัวก็ออก แต่วันนี้เอาแต่หมอแบนผมเป็น หมอแบนเป็นคือกลับน้ำนั่น
ครับ
ถ้าพวก ขันเบิ้ลกับเมื่อคืนเปิดเพลงเมียบ่ได้เมียอยู่ในบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผมเขาใส่แบต
ครับใส่แบต
บ่แม่นโซลาร์เซลล์อยู่พร้อมครับผม โซลาร์เซลล์ได้ครับนี่
โอ้ว่าแล้ว
โซลาร์เซลล์ชาร์จมาเต็มที่ไปจากชั่วโมงโซลาร์เซลล์หลอดเนี่ย
โอ้ยอันนี้แล้วแต่แล้วเสียขันเปิดไฟเทคมันก็บ่โดน
เหรอ
มันต้องประกอบด้วยกันถ้าเปิดแห้งก็เปิดคอย คือถ้าทางวิทยุใช้วิทยุนั่นล่ะถ้าเปิดแห้งมันก็เปิดเร็ว
อัน นี้เปิดค่อยๆบ่เนี่ย
เออนี่คอยอยู่ แต่มันก็บ่คือบ่คือเสียงเพลงดอก ถ้าเสียงเพลงโอเคเลยจบ มาตรฐานเลยเสียงเพลงนี่
ในลำโพงครับมีไฟ
ครับ
เห็นไหม
ผมไม่ได้เปิดดอกตัวนี้มันจะเปิดคันเปิดมันกินไฟหลาย มันจะเสียงไฟโพดมันจะว่า
มีแสงสีพร้อมบ่เนี่ย
ครับไม่แสงสี
เอามาเปิดกันแสงสี โอ้ รอ
มันกินไฟไหมครับ
มีแม่อื่นมาบ่เนี่ยมีแม่จีซ้อนอย่างเดียว
แล้วครับ
มีแม่อื่นมาบ่ครับเนี่ย
บ่ไม่ตลอดหรอกครับยังเอาไปเอากิน
บ่เอา
แก้ไปบ่มีหยังเลยบ่ไม่มีดอก
มา จีซ้อนตึกหลอกไอ้วัดนึกว่ามู่ด้วยกันลอง โอเคเอาขอบคุณหลายครับผม
ครับผมครับผม
ไอ้คำว่าขอเอาไปแจก
โอเคครับผมครับผม
ชาวบ้านให้นะครับไม่ได้ซื้อนะเนี่ย
ไง เอาไปเก็บมาไม่เหลือ
โอเค
ครับแค่เด้อ
โอเคโอเค
ใจมากครับ
โอเค
ศาสตร์เกิดปูศาสตร์มันเก็บยากไร
เก็บยาก
เอาสิ่งที่กลัวหลังขึ้นได้เท่าละ
ถ้าฝนตกนี่มันบ่มาบ่ฮะเนี่ย
บัวกับลมฝนตกกับลมบ่มาเลย
นี่ครับ
คันเอาแม่ก็มันละ
ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านอุปกรณ์มีอย่างแน่นี่หนึ่ง
งับเอา มีซ้ำนี่ละมีซ้ำนี่ละอุปกรณ์
มีไฟโซลาร์เซลล์มีเครื่องเสียง
เสียง
มีไฟส่องหน้า
มีเครื่องหน้าเจ้าของ
ส่องหน้าของ
ใช้เก็บน้ำเนี่ยมันไว้กันอันนี้ร้อนมาซื้อ
หล่อมากเลย
ร้อนมาซื้ออันนี้เก็บเอาซื้อไม่ต้องเห็นหง อันล่องมาใส่อันล่องอันพุ่น นะ
ฮะ
อันนี้โลกภาษาอะไรเนี่ย ตุลาเตียนหรือว่าตุลา
เออ มาครับทีมมา
แต่คนโตเนี่ยปีกันเมียกันเลยลูกเลย
ครับ อันนี้ผู้หมวด มานาพอดีมาเจอชาวบ้านเขา กำลังจับแมงจีซอน
จ้า
แต่ไม่ธรรมดาจับแบบ ไอ้มีเครื่องเสียง แมงจีซอนใช่ไหมครับผม เป็นเสียงแมงจีซอนแล้วก็ไฟ เอามาล่อมันเนาะ
เอามอไซค์หางมาบ่าสินะ
เออ
มอไซค์
แล้วก็จับครับผม โอเคเอางั้นผู้หมวดขอขอบคุณมากครับผมพรุ่งนี้มาจับอีกไหมฮะเนี่ย
ครับผมเช่นกันครับเช่นกันครับ
โอเคสวัสดีคร
เช่นกันครับเช่นกันสัวัสดีครับเช่นกันครับ
บผมสวัสดีครับสวัสดีครับกลับบ้านนอน6 ทุ่มแล้วสวัสดีครับ
ละมาบัดนี้พี่น้องเอ๋ย ฟังบทก่อนเรื่องน่าเศร้าฟังฉันเล่าความเป็นไป ชีวิตจริงก่อนสิมาเป็นพิมพ์ใจ มันทุกข์หลายเด้อลุงป่า ละบ่มีใบปริญญา เอาทองหน้ากับควายตู้ชีวิตน่าอดสู้ย้อนความรู้เพียงปอสี และความสำบายบ่เคยมีหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องดูแล น้องย้อนทุกข์จน พ่อกับแม่พาซอคนพาขุดคนทำนาสวน พี่น้องเอ๋ย ละนั่งทบทวนความหลัง คักกว่าหนัง ละครเรื่อง ละตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ความสบายบ่เคยพอ เคยขุดมันลอกปอ เทิงโลกกา ทำนาโอ เกี่ยว ละลูกชาวนาทนตากแดดจนหน้าเหี่ยว เหลียวบังเขาผู้เพลียพร้อมอ่อนซ้อน เดผู้เพนรวย ปานใดเด โชคสิมานอแลนช่วยให้รวยแน่คือซุมเขา อกเอ้ยวาสนาของเฮาย่านบ่มีเอ้ยนอวันนาน และได้แต่ฝัน ไปวันมือ และแต่ความจริงนั้นบ่คือเห็นทางใด คือใจ อาย นอกจากมีปาฏิหาริย์นั่งฝันหวานอยู่สู่มือบุญนำอยู่แน่กะใคร และแต่ละมือละวัน นั่งฝันหวานว่าอยากได้บ้านหลังใหญ่รถคันหรู อยากเป็นครูอยากเป็นหมอ อยากโด่งดังคือเขาบาง คิดเห็นทางแนวสิเป็นนอไปได้ มีแต่ตัวกับหัวใจ ทุ่มเท ให้การร้องโอ้โอ้ โอ้ และเป็นนางเอกหมอลำแต่งตัวสีโกโก้คันดังได้ก็แม่นรวย และผู้ฟังเอ๋ยคือจังโชคนอแลนช่วยจับไม่ออกคนสนใจ ไปลำใส คนสาวอ่อนหอดวังตอนความฝันแจ้ง ละงานแสดงกะไหลคืน ทั้งกลางเว้นกลางคืนแฟนเพลงยองว่าลำโอ้ ละหนากะขาวนวลนวลคนกะงามน้อยอีกซ้ำยังจำได้อยู่บ่ลืม ในหัวใจแสนปราบปลื้มพี่น้องเติมกำลังใจ อันความฝัน วาดภาพมาแต่ยาวไกล ได้ดังใจ กะไข่ น้อง ละได้โด่งดังคือฝันพอ รวยอีหลีกะไข่น้องมีเงินใส่ สบายแน่ ละฟังต่อไปเด้อคุณแม่ ละเรื่องชีวิตของพิมพ์ใจ เป็นจังได น้อพี่น้องโอ้ มาตามมารุน แม่นต่อไป ใส่งามงามโอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ โอ้ย ละนา ลามาบัดนี้ติดตามต่อนอพี่น้องพวมเห็นปองความสำเร็จ ละมันสิเผ็ดหรือเค็มอร่อยหวานคือฝันไว้ และชีวิตของพิมพ์ใจ เริ่มสดใสคือจังแสงจันจาเพราะแต่มีคน มา ว่าสิให้อาจแทน และดีใจเด้ป่านวันท้องพอคุณแผน ได้อัดแผ่นนอเถื่อนี้คันดังแล้วก็แม่นรวย วาสนา สิ้นสาตาคือจังโชคนอแลนช่วยได้รวยแน่คือความฝัน ผู้ฟังเอ๋ย ละบ่พอวัน บ่หลายเดือน กะดงดังคือฝันไว้ ละตั้งแต่30 ปีก่อน ละแฟนเพลงยังจำได้ หมอลำสาวซื้อพิมพ์ใจ ยังจำได้ความดังโด ละไปลำใส เสียงตบมือดังปองโป่งแฟนหมอลำลังลายลายทางไกล ไกลกะสาลือ ลาซาว่าสาวพิมพ์ใจ ราชินีหมอลำมีงานลำแทบทุกมือคือสีตรงทางกระเป๋า คือสิรวยแล้วนอ ลาว แต่ว่าเฮาโอ้ยทนเจ็บช้ำ ลาผู้ฟังเอ๋ย ในห่างทำลงใด ละเฮาทดลองจนแปรตายเงินสิใส่ได้ขอเพิ่ง ละมันเจ็บแสบเอาเหลือเกิน เรื่องชีวิตจริงกับความฝันที่วาดไว้คือไก่ หายอีแม่เอ้ย ละคนฟังเอ๋ย และเรื่องของคุณธรรม คือบ่มีแท้ละเวยคือเอาเปรียบบ่เห็นใจ ละฝันของพิมพ์เลยสลาย เว้าเถื่อใด มันเจ็บช้ำ ไม่อยากจดจำอดีตชอกช้ำแต่ปางก่อนความเจ็บปวดเป็น อุทาหรณ์สอนให้พิมพ์ยังจำไม่ ลืม ขอกราบแฟนแฟนเชียร์พิมพ์ใจ ให้ดังกระเฮิม ดังได้รอบสองพิมพ์ใจไม่ลืมด้วยความปราบปลื้มขอบคุณแฟนแฟน ละแฟนแฟนจ๋า ความเมตตาแฟนเชียร์ โปรดซอยเชียร์พิมพ์ใจ ให้ดัง ได้ อีกจากคือ ละพี่น้องเอ๋ย ลมหายใจที่ยังเหลือ สิทำแต่คุณความดี เพื่อตอบแทนแผ่นดินไทยกับพี่น้องซอยเชียร์ยอง ให้โด่งดังแน่เด้อแฟนโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา